ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะ ดอกไม้กระดาษสารินลษาค่ะ มินิโรสขนาดหนึ่งเซนนะคะ เป็นงานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชุดเซตโทนสีนะคะ เป็นงานต่อเนื่องนะคะ เป็นงานออเดอร์ต่อเนื่องค่ะ สามร้อยแพ็คนะคะ สามหมื่น ดอกค่ะ วันนี้เตรียมส่ง หนึ่งร้อย แพ็คนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะ พี่ๆน้องๆท่านไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ นะคะ เพิ่มเติมสี เพิ่มเติมขนาดมาได้เลยค่ะ มินิโรสชุดที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นชุดเซตโทนสี สิบ โทนสีค่ะ นะคะ ขนาดหนึ่งเซนค่ะ มินิโรสของเจี๊ยบนะคะ จะมีตั้งแต่ขนาดหนึ่งเซน สองเซน หนึ่งเซนนะคะ หนึ่งจุดห้า แล้วก็สองเซน แล้วก็ สองจุดแปด เซนค่ะนะคะ ชื่นชอบขนาดไหน ชื่นชอบสีอะไร แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับออเดอร์ชุดนี้นะคะ วันนี้ออกเดินทาง หนึ่งหมื่น ดอกนะคะ หนึ่งร้อย แพ็คนะคะ ขอบพระคุณสำหรับออเดอร์ สามหมื่น ดอกนะคะ หรือ สามร้อย แพ็คนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ ดอกไม้กระดาษสารินลษาค่ะ